เวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมา เราก็จะมองว่าเฮ้ยมันต้องเกิด
อืม
กับอีกหลายคนแน่เลย
อ่า
งั้น ฟ้องแล้วกันจะได้เผื่อได้ค่าเสียหายหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ทุกอย่างอ่ะเราเดินข้ามถนนมีโอกาสโดนรถชนนะ มี
ถูกต้องครับ
แต่เราก็เดิน
แต่เราก็ต้องเดิน
ก็ต้องเดินข้ามใช่ไหม
อ่าอืม
ปัญหาก็คือว่าไอ้ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นมาอันนั้นอ่ะ มันผ่านการรวบรวมข้อมูล
ครับ
การใช้วัคซีนอ่ะมาเป็นร้อยล้านโดสไปแล้ว
อ่า
เราก็พบว่าภาวะข้างเคียงรุนแรง เกิดน้อยแบบน้อยมาก
อ่า
แรเลย
เข้าใจได้
แต่มันไม่ใช่ศูนย์
ครับ
ทีนี้ก็ต้องกลับมาที่ว่า ข้อมูลที่เขาโชว์ออกมาทั้งหมดนั้นน่ะ ถูกต้องไหมนะเพราะว่ามันได้รับการรับรองจากองค์กร นานาชาติมากมายไม่ว่าจะเป็น WHO CDC หรือแม้แต่ในประเทศไทยเนาะราชวิทยาลัยสูเขาก็มีการรีวิวอะไรหมดมาตลอดเนาะก่อนที่จะเอายาหรือวัคซีนเนี่ยเข้ามาให้ใช้ในประเทศได้เนาะ
ครับ